ปุ๋ยอินทรีย์หอมฟุ้งตราพญาเสือ คุณภาพมากเหลือเลยท่านจ้า กระสอบเขียวไม่แพงเรื่องราคาแต่มากมีคุณค่า สรรพคุณ
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรของมารวยทีวี
สวัสดีครับผมชื่อร้อยตรีทานกาบทองอยู่บ้านเลขที่หกสิบสี่หมู่ที่สองตำบลบางพึ่งอำเภอบ้านหมี่จังหวัดลพบุรีครับ ก็รู้จักที่ลุงช้างเขาออกในโทรในวิทยุแล้วก็ตอนนั้นไม่ค่อยรู้รายละเอียดก็เลยได้เบอร์จากลุงช้างก็โทรไป ฟังมานานแล้ว ก็ทดลองดูเพราะว่าเคยใช้มาก่อนนี้มันไม่ได้ผลก็เนี่ยก็เลยมามาเนี่ยมาใช้ผมใช้ครั้งแรกเลยเนี่ยแล้วก็มาใช้แล้วก็มันก็ได้ผลอย่างที่เห็นเนี่ยนะอย่างที่พามามาดูเนี่ย แต่ปุ๋ยของผมยังไม่ได้ใช้นะผมใช้แต่ยาเนี่ยยายาที่ดึงรวงเนี่ย ก็พูดกันง่ายๆก็เกือบเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยเนี่ยผม แบบว่าพอใจมากเลยละปุ๋ยอินทรีย์หอมฟุ้งกระสอบสีเขียวของมารวยทีวีใช้ดีจริงๆ
ปุ๋ยหอมฟุ้งตราพญาเสือ สูตรพิเศษกระสอบสีเขียว ของมารวยทีวีเท่านั้น สนใจติดต่อ ศูนย์ แปด หก เก้า หก เก้า หก เก้า ห้า ห้า ศูนย์ แปด หก เก้า หก เก้า หก เก้า ห้า ห้า